TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ มีชาวเวียดนามเข้ามาท่องเที่ยว และถ่ายทำคลิปในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก และก็มีหลายๆคลิปที่เมื่อถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว ก็ได้ทำให้ชาวเวียดนามต้องทึ่ง ตะลึงกับความเจริญก้าวหน้าของเมืองไทยเป็นอย่างมาก อย่างเช่นคลิปเกี่ยวกับทางหลวงตามต่างจังหวัดของไทย ที่ชาวเวียดนามพากันทึ่งมากๆ ถึงกับยกย่องว่าดีงาม เทียบเท่ากับถนนในยุโรปกันเลยทีเดียวและในคลิปนี้ไอ้ก็ได้นำต้นเรื่องมาจากช่อง YouTube ของชาวเวียดนามท่านหนึ่ง ที่ได้เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย และในระหว่างทางนั้น เขาก็มีโอกาสได้แวะพักรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง และเมื่อเขาได้เห็นความสวยงาม ทันสมัย และใหญ่โตของปั๊มน้ำมันแห่งนั้น เขาก็ได้ถ่ายเป็นคลิปรีวิวปั๊มน้ำมันไทย และอัพลงในช่อง YouTube ของเขา ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าแค่ปั๊มน้ำมันที่เราเห็นกันจนชินตาแต่กลับมีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความใหญ่โต และความสวยงามของปั๊มน้ำมันกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งแอดก็ได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ปั๊มน้ำมันสวยและอลังการมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือตรงไหนของเมืองไทย มันก็ดูสวยไปหมด ยอมรับว่าบ้านเขาสวยจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะว้าว ปั๊มน้ำมันของเขามีร้านขายของด้วย ยอดเยี่ยมที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ บ้าไปแล้ว ปั๊มน้ำมันใหญ่กว่าศูนย์การค้าบางที่ซะอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ สวัสดีครับ นี่คือการรีวิวปั๊มน้ำมันของไทยที่ยอดเยี่ยมมากๆ ปั๊มน้ำมันบ้านเขาใหญ่กว่าเวียดนามบ้านเราหลายเท่าตัวเลยนะ สุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ บ้านนอกของไทยสวยงามเกินไปแล้ว ปั๊มน้ำมันนั่นก็ใหญ่โตอลังการเหลือเกินความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่แชร์เรื่องราวดีๆระหว่างทางในเมืองไทยนะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นปั๊มน้ำมันที่ใหญ่โตอลังการแบบนี้ ทิวทัศน์โดยรอบก็สวยงามมาก ขอบคุณจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากที่มีโอกาสได้เห็นสิ่งดีๆของประเทศไทย ขอบคุณที่แชร์นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่ขนาดแค่ปั๊มน้ำมันตามต่างจังหวัด ยังโปร่ง โล่ง สะอาดขนาดนี้เลยเหรอความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มน้ำมันของไทย สภาพแวดล้อมดูสวยมาก ที่นั่งก็ดี มีลำธาร มีน้ำตกจำลองด้วย ยังกับหลุดออกมาจากภาพวาดในฝันเลย สุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มน้ำมันและถนนตามต่างจังหวัดของประเทศไทย ดูแลสวยมาก ปั๊มน้ำมันก็ใหญ่ จอดรถกลับรถกันได้สบายๆเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันดูแล้วบ้านนอกของเขาก็คล้ายๆกับที่บ้านเรา แต่ปั๊มน้ำมันของบ้านเขากว้างใหญ่มาก สถานที่นั่งรับประทานอาหารก็ดูสะอาดจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มน้ำมันของที่นั่นเป็นจุดแวะพักรถด้วยใช่ไหม อาหารและเครื่องดื่มมีให้เลือกกินเยอะจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมปั๊มน้ำมันต่างจังหวัดของไทยสวย และน่าเข้าไปใช้บริการขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มน้ำมันบ้านเขาดูใหญ่โตและสวยงามเกินไปแล้ว มีทั้งร้านอาหารและที่นั่งพักผ่อนด้วย แถมยังรายล้อมไปด้วยทิวทัศน์อันสวยงาม ดูแล้วสบายตามาก ขอบคุณที่แชร์ให้พวกเราได้เห็นนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ต่างจังหวัดของประเทศไทยดูสวยงามมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยอมรับเลยว่าปั๊มน้ำมันของพวกเขาใหญ่โตมาก ตัวปั๊มก็ตกแต่งได้สวยงามมาก ขอบคุณที่แชร์นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มน้ำมันระหว่างทางของพวกเขาทำไมดูดีขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ปั๊มน้ำมันฝั่งไทยทั้งใหญ่ทั้งสวย ดูแล้วสะดวกสบายสำหรับลูกค้ามากๆ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ว้าว มันสวยไปอีกแบบเลยนะนั่น ปั๊มน้ำมันใหญ่จริงๆ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ